วันนี้จะมา ทำ รูปสติกเกอร์นะครับ จะมา แนะวิธีการลงสีสติกเกอร์ที่เราวาดมานะครับ วันนี้มาดูนะครับ โปรแกรมที่เราใช้คือ IP นะครับ ตัวนี้เลยครับ IP มาดูนะครับ การลงสี สำหรับโปรแกรมนี้ทำไง คิว นะครับนี่ครับ ในหน้าโปรแกรม ตรงนี้ ภาพที่เรา เอามาลงสีนะครับ ตัวนี้เลย เอาสีออก เอาเราลงแล้ว นี่นะครับ อยู่ด้านล่าง นับมา1 2 3กดตรงรูปสี่เหลี่ยม แล้วมีแถบสีขึ้นมา ให้เราเลือกนะครับ นะครับ ถ้าเราเลือก สีเขียว มันจะขึ้นสีเขียวด้านบนเอาเรากดมา ด้านล่างจะเห็นถังสีนะครับถังสีอยู่ล่างสุดซ้ายมือเรากดที่ถังสี นะครับผม มันขึ้นหน้านี้เลย พอเราขึ้นหน้านี้เรากดที่ถังสี ถังสีปึ๊บ มันจะขึ้นรูปแบบการรับและรู้ การรับและรู้ช่องว่างนะครับมีถังสีแล้วก็ยางลบ อยู่ซ้ายมือ นะครับแล้วกดที่ ถังสี นะครับ ถ้าเรากดถังสีเรา กดปุ๊บนะครับ รูปจะกระจายสีจะ กระจาย คือมันจะวาดเต็ม หน้าจอ ถ้าเราต้องปรับนะครับ ปรับตรงรูปฟันเฟือง ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ ต้องปรับก่อนนะครับฟันเฟืองด้านซ้ายด้านขวามือนะครับมันจะมีช่องให้เราปรับตัวนี้ครับ เนี่ย เปิด นี่ปิดนะครับ เอาลบสีก่อนนะครับตัวนี้ลบสีที่เรา ระบายลงไปผิดคือด้านซ้ายมือนะครับข้างบน จะมีรูปย้อนกลับ2ตัว เดินนะครับ เรากดปุ๊บ นี่เราลงสี ถ้าเราจะลบโน่นะครับ นะ ตัวนี้นะครับวิธีลงสี ง่ายๆ ถ้าเรา ปรับตัวนี้ มันจะกระจาย ดูนะฮะ กระจาย เอาลบตัวนี้ด้านบน นะครับ วิธีเอารูปมาลงก็ง่ายๆนะครับตรงนี้เลยนะครับ เราจะนับมา1 2 3 4 5 6ด้านล่างสุดนะครับตรงช่องเหลี่ยม ช่องที่6นะเรากดปุ๊บเปิดนะครับมันจะขึ้นหน้านี้ หน้า layer จุด นะครับ คราวนี้เราจะเอารูปมาอย่างไรเราก็จะกดที่กล้องนะครับ กล้องอยู่ซ้ายมือกล้องโน้ตบุ๊กเล็กเนี่ยกดที่กล้องปุ๊บ นะครับ มันจะขึ้นมาที่หน้ารูป ที่เราถ่ายไว้นะครับนี่ครับ รูปภาพล่าสุดเราก็เลื่อนมานะครับ ถ้ามีรูปที่เรา เตรียมไว้สำหรับลงสีนะครับ ดูนะครับเราจะทำเราเลือกรูปนี้นะ โหลดขึ้นนะครับ หมุนติ้วๆครับ ได้แล้วครับ นะครับ ภาพที่เราโหลดไว้เนี่ยตอนนี้นะครับ ภาพที่เราโหลดมา นั่นคือตัวด้านล่างคือตัวให้เรา ภาพขยายนะครับตัวนี้ จะขยายได้ขยายรูป ขยาย นี่เต็มหน้าจอ นะครับ ตัวเหลี่ยมถ้าเราเรียกตัวนี้ก็ได้หน้ากดถูก นะครับ มันจะขึ้นฟิลเตอร์ แยกลายเส้นที่เหมาะสมเป็นการเพิ่มลายเส้นให้ชัดเจนนะครับเรากดโอเค นะครับตัวนี้เราก็เลื่อน มา ดูภาพเราจะมืดนะครับมืดชัด นี่ครับมันจะชัดเจนขึ้น ตอนนี้3ตัวคือ เพิ่มความชัดเจนเพิ่มลายเส้นนะครับ ถ้าเราเจเราก็ตกลงนะฮะ ดูมานะครับเลือกภาพกัน ภาพจะเอาภาพนี้นะ พอได้ภาพมันจะขึ้นมาพอดีนะครับตอนนี้ ถ้าเราปรับอะไรเรียบร้อยแล้วเราเอามือจิ้มไปที่ภาพไปเลยครับแล้วก็คีบนิ้ว ขยับให้ขยายกว้างภาพที่เราจะลงสีนะครับ นะครับเราขยายแล้ว นะฮะขยายแล้วกดถูก โอเคครับ คราวนี้ เราก็มาเลือกสีนะครับจะขยายที่จะลงนะครับเราก็ขยายภาพนิดนึง แล้วก็มาที่สีด้านล่างเห็นสีนะครับ1 2 3 4ช่องที่สีด้านล่างแล้วก็จิ้มไปที่สี นะครับเราก็เลือกสี เราเลือกสีดำนะครับสีดำนะมันจะขึ้นสีดำด้านขวาพอเลือกสีปุ๊บเราก็กดมาที่ถังสี นะครับ ถังสีแล้วก็เรากดมาที่ ถังสีอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้จะมี เข้าไปลึกๆนะครับจะมีรูปถังสีแล้วก็ รูปฟันเฟืองเรากดไปที่ การตั้งค่านะครับฟันเฟืองกดที่เปิดนะครับตรงนี้ แล้วเราก็มากดที่ถังสีอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เราก็วาดได้เลยครับจิ้มที่ผม ครับเห็นไหมครับ จิ้มที่ผม มันจะไม่กระจายนะครับ งาม จะนี้นะครับ เราขยายขึ้น ขยายขึ้นแล้วก็จิ้มจิ้มไปนะครับ สีจะ อยู่ในช่องที่เราวาด ครับ จิ้มจิ้มจิ้มไปนะครับ ขยายขึ้นเพื่อให้วาดได้ง่ายเทสีได้ง่ายนะครับถ้าเราเกินมาครับเราก็กด ด้านบน รูปย้อนกลับนะครับแล้วก็จิ้มใหม่ครับผม จิ้มใหม่มันจะ พอดี ก็เลื่อนมาจิ้มใหม่นะครับเลื่อน นี่ถ้ามันเกินนี้นะครับก็ย้อนกลับด้านบนนะครับ ขยายมาจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มจิ้มนะครับ ขยายให้มันใหญ่เนี่ย แต่สีติด นี่เกินแล้วก็จิ้มออกนะครับ นะครับ ได้แล้วครับรูปผมนะครับ อันนี้เราจะมาทาสีตาก็สีดำนะครับ นะครับ ไม่ใช่นะ เนี่ย นะครับสีดำ คิ้วสีดำตาสีดำนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาระบายลูกตานะครับลูกตาจะสีขาว จิ้มมาที่สีด้านล่างแล้วกดสีขาวครับ ข้างบนจะขึ้นสีขาวแล้วก็มาที่ถังสี แล้วก็มากดถังสีอีกทีหนึ่งคราวนี้กดถังสีอีก แล้วก็จิ้มที่ลูกตานะครับปึ๊บปึ๊บ นี่ครับโอเคนะครับ ได้แล้ว สีพร้อมคราวนี้เราจะมาลงสี ใบหน้านะครับใบหน้าเราจะใช้สีนี้นะครับ กดไปทางสีด้านล่าง แล้วก็มากด สีนี้ นะครับ แล้วก็กดถังสี แล้วก็กดถังสีอีกทีหนึ่งแล้วก็กดถังสี แล้วก็จิ้มนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ คือระบายสีใบหน้า เจ็บจิ้มไปนะครับ หู อันนี้เรามาระบายสีปากนะครับสีปากมันจะใช้สีแดงๆนิดนึงนะครับ จิ้มถังสีแล้วก็จิ้มถังสีจิ้มถังสี นี่นะครับ สีปาก ตามไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้สีอะไร กดสีแล้วก็กดถังสีกดถังสี จิ้มที่ภาพครับ นั่นนี่ครับ อันนี้จะมาระบายเสื้อผ้านะครับ จะใส่ชุดสีไหนมา เสื้อผ้า สีเขียวนะครับกดถังสีกดถังสีอีกกดถังสีอีก นะครับ ถังสี จิ้มไปเรื่อยๆครับ จิ้มไปเรื่อย สีจะอยู่ในช่องที่เราวาดไว้นะครับ ครับถ้าได้เปลี่ยนสีพื้น สีเหลือง กดถังสีกดถังสีกดถังสี เป็นสีแดงนะครับ กดถังสีกดถังสี นะครับ นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ส่วนวิธีเราเซฟรูปก็กด ออกนะครับตัวด้านล่างเนี่ย ล่างสุดเรากดปุ๊บนะครับนี่มันจะขึ้นหน้าในการตั้งค่าบันทึกเป็น PNG หรือพื้นหลังโปร่งใส บันทึกเป็น PNG ธรรมดาแล้วก็ย้อนกลับไปที่ภาพของเรา เราก็เลือกได้ทั้ง ตัวบันทึก เป็น PNG พื้นหลังโปร่งใส แล้วก็บันทึกเป็น PNG ธรรมดานะครับผมจะเลือกตัวนี้นะครับตัว2นะครับ เนี่ยมันจะบันทึกแล้ว นะครับปุ๊บนี่เราก็มาดูรูปเรานะครับเรากดออกไปจากประจำ กดตัวนี้ กดออกไป นะครับเรามาดูรูปเรานะครับที่เราบันทึกไว้ ตรงแกลเลอรี่ ที่บันทึกภาพ นะครับ ในหน้าเนี่ยดูนะ นี่ครับผม นี่คือภาพที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นี่ครับ นี่คือการลงสีง่ายๆในโปรแกรม IPPI นะครับผม ทำตามได้ง่ายแล้วก็รูปเราก็ส่งไป ถ้าใครจะทำส่งไลน์แล้วก็ไปตรงนี้แล้วนะครับ ย้อนกลับ มันจะมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่ง ซึ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปรับ เลือกตัวนี้เลือกรูป นะครับนั่นเนี่ยเอารูปที่เราจะเลือกเพื่อตัดภาพให้ ในขนาดนะครับ กดจึ๊บตัวนี้กดตัวนี้ แล้ว ย่อภาพตัดภาพที่เราจะใช้นะครับ ท่านี้นะครับเรากดบันทึกกดเครื่องหมายถูกที่ด้านบนปึ๊บ นะครับ มันจะเลือกให้เราบันทึกกดบันทึกอีกทีนึงจึ้ง นะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็กดบันทึก ตัวนี้ นะครับมันจะขึ้นตัวอักษรบันทึกแล้ว เราก็มาดูรูปเรา ตอนนี้เราก็ไปโปรแกรม วาดสติกเกอร์เลยนะครับจึงตัวนี้นะครับ เราก็เลือกรูปบวกทำรูปใหม่ เพิ่ม ใช้รูปในอัลบั้ม นะครับ หารูปเรา มันจะอยู่บนนี้ฮะ อันนี้นะครับเราก็กดเลือก แล้วกดเครื่องหมายถูก นะครับ นะครับถึงหน้านี้เราก็ กดนี้นะครับ กอมก็ได้รีก็ได้ นะครับ เราจะกดในบรรทัด เพื่อตัดรูปเองได้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ กดไปต่อกดไปต่อ ในที่ให้เราใส่ ตัวหนังสือได้นะครับ ไปต่อ นี่ไงครับผม ออกมาหน้าลายแหละ ถ้าเราบันทึก นะ นี่นะครับ ทำ8รูปแล้วก็ส่งให้ลาย เพื่อ พิจารณานะครับ แล้วก็ขายลายสติกเกอร์ได้ถ้าผ่านเขาก็ลงขายเรานะครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำด้วยครับครับสวัสดีครับ